พี่ใจไปไหนกันเนี่ยพี่โจ <laughs> เอาเลยครับสวัสดีครับผมมาจากไหนเนี่ยครับ
อ๋อ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากปทุมก็มาเลือกตั้ง
โอ้ มาจากปทุมขี่เม็กมาด้วยขี่เม็กมา
เนี่ย มีครอบท้ายไหม
ครอบท้าย พี่นินมีครอบท้ายปะสิ
เอาสีเดียวเนี้ยสีดิบเนี่ย
สีดิบไม่มีพี่ มันจะมีเป็นสี อื่นเลยอะครอบท้าย
สีดำเลยนะ
เดี๋ยวผมพาไปดู ขอบท้ายขอบท้ายนะครับ ขอบท้ายจะอยู่โซนนี้ มีดำเทา ที่เห็นนะ น้ำเงินดำ เขียว ขาว นี่ผมให้ดูดำเทาดีกว่า นะครับ
ดำไปเลยไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะครับดำล้วนไม่มี จะมีเป็นดำเทาเป็นสีเดิมตรงรถนะครับ มันจะเป็นสีเดิมตามรถ เขียวมะนาว ขาวดำอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีแล้ว